สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ
สวยไหม
เรามาดูสองสาวนะ เขาเรียกเย็บอะไรคะ เขาเรียกเย็บอะไรนี่
บ้านนี้บ่
เนี่ยเขาเรียกอะไรตุงบ่
บ่โมบายเด้บ้านนี้
โมบายบ่
อืม
คนทำเป็นเขาก็ทำเป็นนะ เอฟ ซี เนาะ
ขออนุญาตได้พี่แอนนั่งตรงแบบนี้น่ะ เอากล้องไป ฮัลโหลค่ะ เมียน โอ้ย ตอนนี้นี่เฮ็ดงานอยู่นี่หอยอันนี้มาอะไร เมียน มื้อนี้วันที่อะไรนะสิบเก้า เจ้าสร้างยังนะสร้างกาแฟวะ กาแฟแล้วก็ยา บำยาอย่างรู้ยา ยาบำรุงแล้วก็สบู่แม่นบ่ เห็นอยู่บ่นี่อัน บัญชีนี่ส่งไปนะคะก็ส่งส่งมาเลยเดี๋ยวนี้สิโอสิ เดี๋ยวมื้ออื่นนี่สิไปอันส่งให้ค่ะกาแฟแล้วก็ยาเนาะ ค่ะ ก็ประมาณทุ่มสองทุ่มนะคะ เป็นสิว่าง ค่ะแต่ถ้าลูกถ้าถ้านี่จะบอกค่ะว่า วางตอนใด ค่ะ ค่ะ แต่อันที่เอานี่เอาสบู่นะคะเอา อ่ากาแฟแล้วก็ยาบำรุง อืม ค่ะ ค่ะ ประมาณทุ่มนึงนะคะ ค่ะ เพราะว่าตอนแรกมีรำอยู่ห้าโมงก็หกโมงทุ่มนึงเลยค่ะประมาณทุ่มนึงสิว่าง ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ อืม ต่อต่อสีม่วง สีม่วงสีม่วง มาต่อกันที่สีม่วงนะคะ สีเขียวเสร็จแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ใส่ นี่จะทำแบบนี้ไว้นะคะ สีเขียวนี่เสร็จแล้ว สีม่วงทีนี้โอ้ไปแล้ว เดี๋ยวไปเก็บพึ่งก่อนนะ
ดาวได้นี่มันไผดอกสิมาเฮ็ดซอยเฮาเนาะ
หืม พับไว้ก่อน เราจะทำสีม่วงต่อนะคะ ขออนุญาตนะคะนี่ขออนุญาต สีม่วงได้ หนึ่ง สอง เอาทำไมได้สี่อัน หนึ่งสองหนึ่งสองสาม เอาอันนี้ไม่ครบ อ่าเราก็จะมาทำสีม่วงต่อนะคะ สีเขียวหมดแล้วนะคะ คุณป้าทำอะไรเนาะ ขอคนละอย่างโอ้ หนึ่ง หนึ่งสอง อ่าต้องอีกอัน อืม หนึ่งสองสามสี่ห้า สี่ห้า สี่สามสี่ ห้านิ้วก็พอ เสียงคุณลุงดังมากเลยนะ เสียงคุณลุง ดังมากถึงนี่เลย ค่ะวันนี้ก็มาช่วยงานคุณลุงป้านะคะ แล้วก็ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้ พอดีแม่บ้านก็ไม่ค่อยว่างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เกี่ยวข้าวนะคะ นี่ก็จะเอาไปทำ ถ้าช่วงตอนเย็นก็จะว่างอยู่นะ แล้วก็ตอนเย็นก็จะไปทำนะคะที่บ้าน นี่ก็เพิ่งเสร็จนะคะ ข้าวนี้แล้วก็เมื่อเช้าก็ไปเก็บยางด้วย แต่ไม่พับหรอกค่ะ ไปพับข้าวหนึ่งสองสามสี่ห้า ไปแล้วไปแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าแสดงว่าหกเนาะหนึ่ง อันดับแรก นี่ก็จะทำแบบนี้นะ ร้อยแบบนี้แล้วก็รูดมาเลย มันจะได้ไม่เสียดายนะ เนี่ย อุ๊ย ร่วงร่วงมา หนึ่งสองสามสี่ห้า หก หก พอได้ อะไรอยู่นะ จากที่นี่ก็ นั่นละ อืม